สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านขำๆพามาเปลี่ยนกรอง แอร์ Xpander นะครับ เอาแบบว่าเปลี่ยนง่ายๆทำตามได้นะครับ โดยศึกษาตามคลิปประมาณ ห้า นาทีนะครับ และในคลิปผมยังอธิบายเกี่ยวกับทิศทางการวางฟิลเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่สงสัยกันมากนะครับว่าจะต้องวางทางไหนยังไงเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับก็คือตัวนี้เป็นการกรองอากาศก่อนที่จะเข้าไปในระบบแอร์นะครับก็คือดักฝุ่นนั่นเองครับเอาง่ายๆเลยนะครับระยะเวลาการเปลี่ยนประมาณ สองหมื่น โล หรือประมาณ หนึ่ง ปีนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับราคาถ้าเบิกศูนย์จำไม่ผิดนี่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเราสั่งทางอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับมีหลายราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไปถึง ห้าร้อย บาทนะครับข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับซึ่งรถผมเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆแล้วนะครับก็ครบรอบที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับก่อนเริ่มก็ปิดเครื่องปิดแอร์นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วเราก็จะมารื้อใต้เก๊ะตรงนี้นะครับ ตรงเก๊ะนี่ก็จะมีสลักอยู่สองที่นะครับตรงนี้ซ้ายขวานะครับเราก็จะทำการบีบทั้งสองฝั่งนี้เข้านะครับเพื่อให้สลักนี้หลุดจากล็อกนะครับแล้วก็จะ ดึงตรงเก๊ะลงมาวางไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะเห็นกรองอยู่ข้างในนี่ครับดันออกมาแล้วนะครับของร่วงเอาไม่เป็นไรครับปล่อยร่วงไว้ก่อน นะครับ นี่ครับกรองอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ใช้มือขวานะครับ บีบแล้วก็ดึงฝาเปิดออกมานะครับเนี่ยจะเห็นกรองอยู่ด้านในสีขาวเนี่ยครับเราก็หยิบออกมาได้เลยครับไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่ล็อกไว้เลยนะครับ นี่ครับดึงหยิบออกมานะครับ สังเกตเห็นว่าฝุ่นอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยสังเกตดูก็แสดงว่าอากาศเนี่ยเข้าจากด้านบนลงล่างนะครับ เอาออกมาวางไว้ก่อนครับ เนี่ยฝุ่นเกลอะเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่าว่าแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับพร้อมกับตัวใหม่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแกะซองออกมาแล้วก็เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับนี่ตัวใหม่อยู่ขวามือครับหน้าตาก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับตัวหนึ่งมีขอบพลาสติกตัวหนึ่งไม่มีนะครับแต่ใช้งานได้เหมือนกันแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำทิศทางการใส่นะครับซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันมากนะครับว่าทิศทางใส่ยังไงแบบไหนดูอะไรยังไงเดี๋ยวตามมาเลยครับ
เดี๋ยวตัดมาอธิบายตรงทิศทางการใส่กรองแอร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะงงกัน ตามหลักคิดที่ผมใช้ในการใส่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือว่า ทิศทางของ flow นะครับก็คือตามลูกศรแล้วจะจากจากจากบนนะครับลงล่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เราควรจะใส่ด้านไหนนะครับ อันดับแรกผมผมมองว่าเราควรใส่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าอากาศตกลงมานะครับก็จะมาโดนตรงตรงขอบนี้นะครับ อืมแล้วก็ถูกกรองส่งออกไปครับแต่ถ้าเราคว่ำด้านนี้ลงนะครับ อากาศก็จะจะเข้าได้น้อยกว่านะครับอืมจะตกตรงขอบนี้นะครับอันนี้หลักการแรกนะครับ แล้วทีนี้ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เนี้ย ด้านไหน เป็นฟิลเตอร์ที่แท้จริงนะครับ ฟิลเตอร์ที่แท้จริงก็คือด้านที่มี ผิวหยาบนะครับผิวหยาบแล้วก็ จะออกไปด้านที่มีผิวเรียบนะครับซึ่งอันนี้ผมนั่งดูแล้วไม่แน่ใจว่า ถ่ายคลิปออกมาจะเห็นไหมนะครับแต่จะพยายามไม่เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ อันเนี้ยจะเห็นว่า เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆลองเปิดไปดูตัวจริงก็อาจจะเข้าใจกว่านะครับเนี่ยนะครับตรงนี้จะรู้สึกว่ามันเป็นผิวหยาบนะครับแต่พอพลิกมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้จะเรียบกว่านะครับ อันนี้เป็นผิวหยาบก็คือผมได้ทิศทางแล้วนะครับ ก็คือทิศทางที่ผมจะใส่ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่ วางแบบนี้ ลมตกลงมาจากด้านบน จะกรองได้เยอะกว่าการคว่ำ คว่ำลงแบบนี้นะครับ ถ้าคว่ำลงนี้ก็ จะได้แค่นี้นะครับอ่าโอเค ทิศทางได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้เราจะใส่ด้านไหนนะครับ ก็คือผมก็จะเอา ตัวนี้นะครับ หันมาด้านนี้ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะแบบนี้อ่าแบบนี้ครับแบบนี้ จะใส่ทิศทางนี้นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อ เอาตัวสันนี่ออกมาด้านนอก ตัวนี้ สันออกมาด้านนอกนะครับ ก็คือสันที่มีตัวหนังสือเนี่ยออกมาด้านนอก แล้วก็เรียงตามยาวแบบนี้นะครับ เมื่ออากาศตกลงมา ก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กรองออกด้านล่างนะครับอ่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ ใส่ที่ตัวรถกันนะครับ โอเค
โอเค หลังจากที่เราอธิบายทิศทางการใส่ไปแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกศร บอกว่า air flow นะครับ ก็คือ ลูกศรก็คือชี้บอกทิศทางลมจากบนลงล่างนะครับ แล้วที่ผมอธิบายไว้การใส่นะครับ เราก็จะเอาตัวที่เป็นปากอ้าแบบนี้ ขึ้นด้านบนนะครับ ก็จะเป็นทิศทางนี้นะครับ นี่ใส่ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาก็ใส่ฝาเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ ทำการปิดเก๊ะนะครับ เดี๋ยวผมขยับแป๊บนึง สำหรับเวลาใส่เก๊ะนะครับ ก็จะมีสลักนะครับสองฝั่งนะครับ เราก็ยกขึ้นปกตินะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวต้องใช้มือประคอง
นี่นะครับ ใส่เก๊ะแล้วก็ ดันด้านนี้เข้าไปครับ แล้วก็จะเข้าพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ
โอเคสำหรับวิธีการใส่กรองแอร์ของ Xpander ก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่า ถ้ามีอะไรสงสัยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ